มาเล่นวิดีโอ โอวิกินเนี่ย Onko löytyy mulle silmälasi siellä?
Ei ole täällä sellaisia.
สวัสดีจ้า กินข้าว เบิ่งหมอลำ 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 ข้อยแบบไปทั่วเด้อ เบิ่งหมอลำ ข้อยซาวน้ำนี่ข้อย โอ้ย ฮ้อนหลาย 60 องศา นั่งอยู่ในความร้อน มื้อเจ้าได้เบิ่งอันนี้บ่ คอนเสิร์ตบ่ คอนเสิร์ตอิหยังอะ เขาฟรีนะ เขาฟรี ไม่เจ้าได้เบิ่งบ่ เฮ้ย ทั้งกินทั้งเว้า ทั้งอยากนอนเด้อข้อย กินสลัด องุ่น มะเขือเทศ แล้วก็อิหยังก่อน โอ้ย ข้อยหลง หมากแตง ข้อยกินบ่ ข้อยบ่ได้กินนำเขา คนมาเต็มอยู่เครื่องดื่ม ข้าวโพด มาเนี่ย ย่างข้าวโพดนะเนี่ย ย่างเลย ข้าวโพดไหม ข้าวโพดสาลีนะ เขาต้มมาแล้ว ต้มมาแล้วก็เราก็ไปย่างอีกรอบหนึ่ง แซ่บไปเด้อ มันจะลองไปเบิ่งแล้วมันแบบ ไฟเป็นตาย้านค่ะ เขาใส่เอฟเฟกต์เนี่ย ตกใจตัวเอง มื้อเจ้าได้เบิ่งบ่ ของใครเนี่ย เช้าหนาวเขาเบิ่งอยู่แวบหนึ่ง เต็มเยอะ โอ้ย แบบเลิศมากเลย อะไรติดแข้วก็ไม่รู้ ข้าวโพดติดแข้ว <laughs> ข้าวโพดติดแข้ว <laughs> อะไรยังไงคะ แป๊บหนึ่ง แป๊บเป็นหยัง เขาบอกกับไผหนึ่ง เขาไปพูดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเหรอ ไม่ไผคุยนำข่อยดอก เพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และอีกมากมาย จะได้เบิ่งบ่ เห็นไหม เขาเจ้า ไม่ใช่กลุ่มปิดนะ สามารถให้ดูได้ ไม่ใช่กลุ่มปิด หางเครื่องมีแต่ผู้เลิศๆ เด้อ คักบ่หมู่เจ้า ของฟรี พากันไปเบิ่งของฟรีนั่นบ่ เขาแบบ ไม่ใช่กลุ่มปิดนะ เป็นตาเบิ่งอยู่ กินข้าวโพดเป็นตารวยบ่ข่อย มันจะว่า อ้าว สวัสดีค่ะ จากอเมริกา สวัสดีจ้า ข้าวโพดเขาต้มมาแล้ว แล้วมันค่อยไปย่างต่อไหม ไปปิ้งอะนะ สวัสดีจ้า วาสนา หญิงหญิง หวัด หญิงหญิงเปิ้ล สวัสดีจ้า ม่วนได้เนาะ มาจากไปเบิ่งเด้อ ก็เขาให้ดูฟรี ไม่ได้จ่ายเงินจ้า ไปดูกันเลย เพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แล้วก็มีแชร์เยอะแยะ คนเขาแชร์ต่อน่ะ ทากับแฟนเลยจ้ะ จนกินอาหารแบบข้าวโพดสลัดค่ะ กัญญา กัญญาพัฒน์ นัด ม่วนเลยเนาะ โอ้ เขาลงทุนนะ เอาเสียงมาจากไส โอ้ นอกบ้าน นั่งอยู่กับหมู่สองสามคนนอกบ้าน อร่อยหื้อดา เขาเว้าโทรศัพท์กัน เสียงนั่นน่ะ เขานึกว่าด่ากันนะ ข้อยสิเว้าเรื่องนี้ให้ฟังเด้อ ให้เว้านะ มื้อนี้ จริงๆ ข้อยบ่ได้มีพิเศษอีหยัง คือคบกัน 1 ปี 2 ปี 3 ปีอะซ่าง ข้อยไม่ได้พิเศษ เพราะทุกวันคือวันสำคัญของเรา ข้อยนึกว่าข้อยสิได้ดอกกุหลาบจากผัวข้อย กลายเป็นหมู่ผัวข้อยซื้อให้ข้อย สิอ้าง อันนี้คือจะโชว์นะคะ คือกินกันหมดแล้วค่ะ เขาออกไปนอกบ้าน เหลือแต่เก็บโต๊ะจ้ะ เกลี้ยงหมดแล้ว เขาย่างซี้น พูดให้เหมือนดูแบบว่าไฮโซ อันสเต็กว่าซั่น สเต็กหยัง ปิ้งซี้นนะคะ เนี่ย สูแค่สูดาใส่อันนี้ซื่อ ได้ดอกกุหลาบจากเพื่อนของผัวว่าซั่น ผัวก็ยืนอยู่โซโลอยู่ ข้อยงง เอ้า ผัวคือบ่ซื้อดอกให้ใหม่ข้อย หมู่ผัวข้อยกับอันเมียน่ะว่า ขอแสดงความยินดีและดีใจด้วยนะ แบบค่ะ และดีใจด้วยนะ วันเนี้ยเป็นวันครบรอบ พวกเธอคบกันมา 4 ปีว่าซั่น แต่ข้อยอะบ่ได้ซีเรียสดอก สิคบ 4 ปี 5 ปีเลิกราก็แล้วแต่จั่งซี้นะ จ่มให้ฟังซื่อดอก ไม่หยังดอก ก็จ่มไร้สาระล้วนแหละ เรื่องสุดท้าย เศร้าหนามัน นั่งมันก็จะกิน เขาไม่เป็นยากกิน บ่สู้แล้ว บ่สู้หมายถึงไม่กินนานแล้วค่ะ พวกไวน์แดง ไวน์ขาว เหล้า บ่กินโดนละ ดื่มเฉพาะน้ำชาจ้ะ เพราะร่างกายเรา เรารู้ว่าเรารับมันไม่ได้แล้วไง จ่มให้เจ้าฟังน่ะ เฮ้ย หมู่เว้าเนาะ <laughs> น่าฮักแท้ แม่นบ่ พยาบาลเก เซาเสียงไหลเนาะ แต่กำลังจะปั้นเสียงไหลให้ไม่ไหลอีกเนี่ย น้องๆ ในวงเขาพยายาม ก็ดีขึ้นอยู่นะ ให้ไผเป็นแต่เกิดดอกเนาะ เว้าเรื่องเสียงเพลง เว้าเรื่องเสียงเนี่ย มันก็ต้องแบบว่าบางคนก็พรสวรรค์เข้ามาปุ๊บ ร้องปั๊บ ได้ปั๊บ แต่อยู่ที่โอกาสบุญวาสนาหลายๆ อย่างด้วย แม่นบ่ หมู่เจ้าว่าบ่ คนบ่เป็นตาไปอยู่ในวงการนี่ ร้องเพลงยังสโลสเลไปดังได้จั่งใดสิ คนอะไรมันก็ไม่แน่นอนจ้า บนโลกใบนี้อะ แม่นบ่ ผมก็จมผมก็ว่าไปเรื่อยเด้อค่ะ ลูกค้าในฟินแลนด์ รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ กาแฟอาทิตย์หน้ามาแน่นอน มาแน่นอน เด็กๆ อยู่บ้านพ่อจ้า เขาแซ่บหลาย หวานจ่วยๆ อยู่ ให้อย่างเงิน เพิ่นยังมื้อเช้า ตื่นแต่เช้าเริ่มดึก เมื่อคืนนอนดึกตื่นแต่เช้าจั่งซี้นะ เขาได้เป็นแบบ เขาตื่นเต้นกับอันวัคซีนนำ ตื่นเต้นมาก หลอนจะสิไปงานสิไปฉีดวัคซีนน่ะ หลอนในหัวมา เมื่อเจ้าของต้องไปเฮ็ดงานคือสิไปฉีดวัคซีนจั่งซี้นะ เป็นคือจั่งแบบหลับๆ ตื่นๆ จั่งซี้แหม แซ่บเบอร์วัง เอาเส้นนี้ออกไปอีกละ อันนี้ ข้อยบ่ได้กินเด้อ ข้อยไม่ดื่มพวกไวน์นี่นานแล้ว นานและนานแล้ว แล้วคิดว่าอีกนานที่ไม่กิน เพราะรู้ว่าตัวเองดื่มไม่ได้ อีหลี ผู้ใดกล้าหาญว่าข้อยกินพวกแอลกอฮอล์ตอนนี้เด้อ ไม่ได้เลยนะ เพราะว่าข้อยบ่แม่นคนกินแอลกอฮอล์ ข้อยบ่ได้กินแอลกอฮอล์ แค่เทอาบเอา เอ้า ข้อยไปกดอีหยังหน้าคือสิมาแดงพิสดารหั่น
Syö. Ja no nyt sitten taas.
กล้องอีหยังเป็นเสื้อ
Mutta ei tietenkään niinku
Homejuusto toimii ja pizzassa ihan.
Joo, mutta
ซ่าก่อนนาย
liikaa.
เอซ่า
Siis liikaa ei saa olla.
ไม่อย่า
Ei, sitten se pitää olla ihan silleen sopivassa määrin. Sitä ei saa
Ja mä voin pienen määrän vetää nykyäänkin niin kuin joku aura tai joku hyvä homejuusto, niin mä voin sitä niin kuin leikata veitsellä ja syödä.
คือน่ากลัวแท้ คือน่ากลัวแท้ เอาอีหลีเด้
Mutta
ให้เป็นอีหยังอ่ะ
Liikaa, liikaa.
เอ้า
Niin kuin varsinkin
กล้องเหรอ
aikaa
พ่อไปทิมแล้วบ่
tekee juustolautasen.
Onko mun nämä punainen?
Kuuluu.
Onko?
Ei, sä voit siitä ottaa.
Toi kamera vai?
Rimcrackereita.
Hirvi. เอ้า ข้อยถามว่ากล้องเป็นอีหยังหน้าคือแดงแท้
Niitä rimcrackereitä.
บอกหน้าเธอไม่ได้ทาอะไร ไม่มีอะไรเลยสัตว์เอ้า กล้องบ่ โอ้ยบ่ได้แต่งหน้าเด้อข้อยเขียนแค่คิ้วซื่ออย่าว่าเถอะไปเสียให้เห็นเลยนี่ สิไปส่องเบิ่งเพื่อนบ้านเด้อ เพื่อนบ้านหลังนี้โสดนะจ๊ะ เขาก็ติดกล้องอันอ้อมเฮือนอยู่เด้ บ้านเขาเป็นคนมีเงินนิดนึงสินะ นิดนึง ไม่ได้เยอะหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เพื่อนบ้านเขาเด้อ สะอาดบ่บ้านเขา บ้านคนเกษียณน่ะบ่มีหญ้ายาวจักเส้นไหม บ้านคนไม่เกษียณก็รกๆนิดนึง <coughs> ม่วนหลาย ม่วนหลายอัน เขาเจ้าไล่มื้อนี้แหม
Jakkarasta Jyväskylään ja takaisin.
Käydään vedetään Malagassa samalla.
Ei, kun nyt mennään lentokentälle suoraan niissä purkeissa. Se kato niissä purkeissa, missä ne vaan ne meidän jauhot.
Otto.
Onko hyvä?
อ๋อ
Vähän löysi. Ei täällä ole sulle suklaata.
เขากินช็อกโกแลตกันเขาไปหาเสือคลุมกันหนาวเนี่ย อากาศหนาวด้วยจ้ะ อากาศหนาว ตอนนี้อยู่อัน เวลาอยู่ที่ 2 ทุ่ม 40 นาที อันนี้2 ทุ่มไหมเนี่ย เวลา2 ทุ่มยังสว่างอยู่เด้อฟินแลนด์น่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้คือเวลา2 ทุ่มของฟินแลนด์เด้อ2 ทุ่มฟินแลนด์นะจ๊ะ แดดจ้าจ้านี่เห็นไหมเนี่ย อันนี้คือ2 ทุ่มฟินแลนด์เนี่ยยูออกแล้วต้นไม้เห็นไหมอันนี้คือเวลา2 ทุ่มของฟินแลนด์เด้อแจ้งจังปังไหมแจ้งจังปังเอ้าแจ้งน้อยไปจับเบิ้งหน่อยไหมแดดได้เห็นไหมแดดไหมนี่คือ2 ทุ่มของฟินแลนด์หน้าหนาวเนาะมันจะเป็นจังซี่แหละ2 ทุ่ม 41 นาทีจ้ะอันนี้แดดได้เขาไม่ได้เปิดไฟเพราะว่าแดดเปิดผ้าม่านจังซี่มันก็แดดส่องมาหอนนะมันมามืดแหม อากาศมันบ่ได้มืดแหม มันแจ้งยังปางสิแหมประเทศอันนี้ ข่อยก็อยากนอนแล้วเด้ เพราะหยังข่อยตื่นแต่เช้าแหม มันหลับบ่นอนเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สุวารี แววสี แววสี เดี๋ยวเบิ่งคอนเสิร์ตนำเขามื้อเจ้า กัญญา กัญญาณัฐ โอ้ คนเบิ่งหลายมื้อนี้ 30,000 เกือบ 40,000 เนาะ นวรัตน์ นวรัตน์ พรหมสุภาพเนาะ อุ้ย มื้อนี้เขาเฮ็ดอลังการเด้ พี่ยุ้ยก็แบบสวยเลยแหละ ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมาก ถึงมากสินะ กว่าเขาสิซ้อมมาได้แต่ละเทื่อเนาะ เขาก็สู้คือกัน เฮาก็สู้ ทุกคนต้องสู้ ตอนนี้ข่อยบ่สู้แล้ว ข่อยสิไปนอนแล้ว ข่อยบ่ไหวแล้ว ข่อยตื่นแต่เช้าแหม ตื่นแต่เช้า ไม่ได้ไปทำงาน ตื่นแต่เช้าไปหาคุณหมอ อารมณ์ยังค้างกับไลน์หมอลำ <laughs> หมอลำเลยค่ะคุณยาย แม่นบ่ ม่วนเด้เนาะ พระเจ้าว่าบ่ คุ้มสุดคุ้มนะ สิริลักษณ์ ชัยนะแสง อ่านแล้วเนาะ อ๋อ เด็กๆ อยู่กับพ่อจ้า <laughs> จ่ายเงินกะเบิ่งจ้า ตอนนี้รอในกลุ่มรอบ 18 แล้วผู้ใหญ่บ้าน อันจ่าย อันรอบนี้เขาก็ให้คนเบิ่งได้หมดเนาะ คือใครก็ดูได้จังซี้นะ เขาเปิดให้ดู ไม่ใช่กลุ่มปิดจังซี้นะ อย่างกลุ่มปิดจังซี้ กลุ่มปิดก็ราคา 100 บาท ก็รายได้ส่วนหนึ่งไปช่วยการกุศล ก็คือโรงพยาบาลสนามเนาะ แล้วบางจริงๆ อะ เขาเฮ็ด ที่เขาเฮ็ดนี่คือใครก็ดูได้ หมายถึงฟรีเนาะ เขาเฮ็ดเผื่อคนที่เขาบางครั้งเขาอยากจะดู หรือบางครั้งเขาไม่ได้อยากดูหรอก เขาบ่ได้สะดวกอยากดู บ่ได้สะดวกอยากซื้อ เขาทำเผื่อคนตรงนั้นสินะ ถามว่าทุกคนต้องอยากดูไหม มันไม่ทุกคนหรอก แต่เขาทำเผื่อใครอยากดู ไม่ได้หมายความว่าคนบนโลกใบนี้จะมีใครชอบเหมือนกันหมด แต่ว่าเขาเฮ็ดเพื่อคน เหมือนว่าคืนกำไรให้คนดูรอบข้างมั่งสินะ โอ้ย เหลือแต่ 9,000 คนสิหนีปาข่อยแท้ ซันตุก็อยู่กับพ่อจ้า ซันตุอยู่พ่อ วันแม่เด็กๆได้มาไหว้ บอจ้ะวันแม่เขาก็ไม่ได้อยู่กับเราแล้วจริงๆวัฒนธรรมเขาก็คือ เด็กน้อยเขาไม่ได้อยู่กับแม่ทุกวันอ่ะ3-4 ปีอ่ะ4 ปีมันนึกว่าไม่ได้อยู่กับแม่ทุกวันแล้วกลับกลายเป็นว่า เฮาสอนหยังไป แล้วเด็กน้อยมันบ่ได้มีคือ เขาไม่ได้อยู่กับสิ่งนั้นทุกวันนะสิมันกลายเป็นว่าเฮาว่าคืออาทิตย์นี้อาทิตย์หน้ามาสิกลายเป็นว่าข่อยสอนใหม่เริ่มใหม่หมดทุกอย่างสิจ้ะก็เลยกลายเป็นว่าเด็กน้อยก็เลยบ่ได้เว้าไทย ม่วนเด้ดูย้อนหลังก็ได้ไม่ใช่เหรอเขาก็หน้าเฟซหน้า YouTube เขาก็เปิดให้ดูอยู่นะ เพจ YouTube เพจ YouTube มี พากันเบิ่งโลด ทางอเมริกาเป็นไงมั่งเนาะเห็นไม่สบายเหรอคะ ขอให้หายไวเด้อ แต่ละคน ข่อยก็บ่สำบาย ไม่ใช่ว่าข่อยสบายแต่ข่อยก็บ่ได้ว่า ร่างกายโอเคเด้ ก็อยู่หายใจไปมื้อคือกันกับหมู่เจ้านี่ล่ะ ยิ้มอย่างเดียวพูดอย่างเดียวคลายเครียดชีวิต มีชีวิตอยู่ต่อเพื่อหายใจไปวันๆ สร้างนะ กุหลาบจีนกุหลาบอย่างนี้ก็ได้กุหลาบจีนนะ ต้องอ้างหน่อยที่ไทยปลูกตรงไหนก็ขึ้นแต่วันนี้ ก็ได้ ก็แปลกนะบานมือสองมือ มันโรย มันหล่นเหมือนน่ะ อันนี้ผลงานของการขโมยมา <laughs> ถ้าน้องคนนั้นยังฟังอยู่น้องคนนั้นที่เห็นพี่ตัดเอาน้องคนนั้นคงจะจำนะมันโตเร็วเร็วมากเลยนะดูสิ กุหลาบจีนจะแดกดอกสีแดงงามๆไม่ได้ขโมยมันกิ่งมันหักก็เลยรีบตัดออกมาสินะ ข้อยก็สิหนีจากมื้อเจ้าแล้วล่ะมื้อเจ้าสิรำคาญข่อย แต่ข่อยยังรำคาญเจ้าของนะ รู้สึกรำคาญตัวเองเป็นพักๆเหมือนกันแหละ ที่รัก ที่รัก Say hello ยอดตาย
Ei se Kerpötellyt niin
Say hello ยอดตาย Joku haluaa puhua sun kanssa.
Kuka?
Ei.
Kuka?
Ei halua.
Kenen kanssa?
Terve. Moi moi. Täällä ollaan.
Kännissä.
<laughs>
No.
No.
เป็นตาย้านบ่หัวล้านๆอันนี้ผัวข่อยเด้อจ้ะวันนี้ผัวข่อย
Onko ne lapset?
Ei siellä kukaan mitään höpötä.
No vitsi, Nokkilla on kyllä ihana tukka, sulla on niin pitkät hiukset.
Onko pitkä?
On pitkät ihanat hiukset.
Mä leikkaan joka kuukausi mä leikkaan pois.
Ai leikkaa.
Joo, leikkaa.
Mulla
Sen.
ei kasva.
ไม่มีอะไรอ้างค่ะ อ้างผัว ตุ กะ
Onko ne lapset siellä?
Viittiinkö tulee video?
Vai ketkä ne?
Kuka sillä on?
Ei, kun se on jotain
Ei mä puhun siivut.
Onko se live-video?
live.
Siivut. Maailmaa näin.
No sä näyttää, mä voin näyttää, moro. Voit sä näyttää mut sinne nopeasti nyt, mä puhun.
Odota.
Se ei oo sitten sinkku, älä sano, että se on sinkku.
<laughs> Mutta
Niin.
Moi moi.
Se ei oo sitten sinkku.
<laughs>
Jukka oli on sinkku.
Jukka oli.
Niin, ja sen takia se on sinkku, niin se on nyt tyttöjen
เขาอาย
Niin.
kanssa
Se oli,
mökillä.
oliko se 33 000 katsotuskertaa vai
<laughs> Joo.
oli?
Niin.
Uudestaan näkyy tattu, ei näin sun naama.
Ai mitä
A tattu, tattu. Kato. Tattu. Ei näin naama. Katso mä.
Mitä kaikkea?
Niin, mutta
Älä kato mahaa, kato tatuointi.
Anteeksi.
olisit näyttänyt selä.
คอยสิไปสักลายนี่ล่ะนี่
Selässä vasta komea.
เอนายหมด
Kato tosta noin.
Ei saa puhua kieroisena.
Ei kun tosta noin.
ดูเดี๋ยวมา
Ja selkä on täynnä.
ลายสักไม่ได้ผิดอะไรนะเพราะว่าลายสักถือว่าศิลปะ
Ei näe, kun ei näe itse mitään kuvaa.
มันคือศิลปะ แต่กาสิเอนายนะมาเออเห็นไหม
Kato tuon, kato tuon.
เออลายนี่งามเนี่ยลายนี่
Real Madrid.
เออกุหลาบ Mullekin on ruusu. Pieni sattuu niin hirveä.
Sitten on.
เจ็บหลายโอ้เรื่องสักเจ็บจนบ่อยากสักอีกอ้าวก็โตโอ้ <laughs> อ้างจ้าเพื่อนเขาอยากโชว์ไม่ถามแค่ลายสักเขาโชว์ก็เราก็เลยเปิดให้ดูจ้ะลายสักไม่ได้เป็นอะไรนะลายสัก Thaimaassa joku ei hyväksy toi tattu.
Ai joku ei hyväksy tatuointia. No ei se
Vaikka se
แต่
mitään.
kuitenkin paljon.
heidän ongelma.
Se on heidän ongelma.
<laughs> Tattu ei tarkoita merkki huono vai hyvä ihminen.
Ei todellakaan.
ลายสักอยู่นี่ก็ถือว่า
Rikollinen perkele.
Niin aikanaanhan se
การสักลายไม่ได้บ่งบอกถึงเป็นคน
Niin.
puhutaan.
ดีหรือคนชั่วไม่สักลาย
Ei, kun rikollisilla merimiehillä ja huorilla tatuointia.
ก็เป็นคนชั่วได้จ้ะ
Niin.
ปล่อยฟังสิดอกเพราะบางคนเขายังไม่ได้เสรี
Siitä se on
กับเรื่องสักลายเนาะ
30-40 vuotta sitten, kun oli tällainen käsitys.
บางคนยังไม่ ได้เสรีเรื่อง
Siinä on pikkusen vielä enemmän. Sitten se on kaksi,
ด้วยวัฒนธรรมและ หลายๆอย่าง
no joo, 30-40, joo.
เพราะว่าการสักลายเป็นศิลปะอย่าง หนึ่งเนาะ
Et silloin ei tatuoinnit ollut silleen vielä niin yleisiä,
แต่พอเจ็บอีหลีเด้แต่ก็สิไปสักอยู่เด้
niitä, kellä niitä oli, niin ne oli jollain lailla, niin kuin katsottiin, että se on
เป็นบ้า เข็มบ่ได้บุ อยากนอนแฮง ข้อยสิบอกลาทุกท่านแล้วจะไปนอนแล้ว ข้อยไม่ไหวแล้ว มาหาหมู่เจ้าเบิ่งนี่แหละ ไม่มีอะไร มาหาให้หมู่เจ้าเบิ่งนี่แหละ เพราะว่าข้อยอยากนอนแฮง ปล่อยให้เขาคุยกันนี่
Toi on kyllä ihan törkeä hyvän näköinen.
โอ๊ย ตด
Kuuluuko live?
คู่ลูก ตดแตก
Thunder! Perkele! Thunder!
ตด เมื่อเจ้าแสดงยินเสียงตดบูด
Ukkonen, sano sitten ukkonen.
ขอโทษหลายๆ นะจ้า ที่วันนี้แบบว่าพูดเยอะ เพราะหยัง ข้อยอยากนอนแฮง แต่ข้อยว่า ข้อยกลายเป็นคนที่เสพติดอันเนี้ยเด้ เสพติดเว้าวิดีโอเด้ ข้อยมาสังเกตเจ้าของเนาะ
Mä oon vitun tyytyväinen.
เสพติดเว้ากับเพจจังซี้นะ จริงๆ ทำวิดีโอแล้วไปลง YouTube ก็ได้ แต่ข้อยเสพติดอันนี้แล้ว ต้องการคุยกับเพื่อนไหม ข้อยมาสังเกตเจ้าของเด้ว่า ข้อยต้องการเพื่อน ถามว่าเพื่อนมีเยอะแยะไหม เพื่อนตั้ง 4,000 5,000 นะในเฟซบุ๊กนะ แต่ข้อยอยากเว้า แต่แค่ข้อยอยากเว้าอะ ข้อยอยากเห็นคอมเมนต์ ข้อยอยากเว้าจังซี้นะ เว้าวิดีโอไปลงก็ได้ แต่ข้อยอยากเว้าจังซี้ ข้อยคล้ายว่าเสพติด คือไม่ได้เสพติด คือชินกับการที่เว้ากับจังซี้แล้ว
Sanoa, että siinä on virhe. Niin.
No heippa.
Virhe ja virhe. Mutta
ไปแล้วเด้อจ้า บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ วันนี้คงไม่ออกมาพูดอีกแล้วนะจ๊ะ เพราะไปหลับไปนอน พรุ่งนี้ถึงจะมาคุยกันใหม่เนาะ ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเด้อจ้า ที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เพราะหาแว่นไม่เจอ
Ihan vitun siisti.
ข้อยบ่ค่อยว่างแว่นไปใส่เนาะ ง่วงนอนสุด อ่ะ Mitä se?
Niin, joo, mä oon nähnyt ton kuvan.
Kenen?
Ja piepäs, niin vertaapas sitä, että missä se virhe on.
Okei. Kuka?
Se riisuu.
Sitä kettua, sitä.
โอเค โอ้ย ลายสักภาษา เดี๋ยวนะ เขาอยากอวดลายสักแป๊บหนึ่งนะ
Niin vertaa, missä se virhe on.
นี่ลายสักของเขา เขาอยากอวด มันมีประวัติอยู่ ประวัติคือในเนี่ย ในมือถือเนี่ย คนเนี้ย โอ้ย จะเป็นห่วงหยังอัน หนังอันหอนอสระ ยาดันไม่โทษนี่ นี่ลายสัก หน้าคือเปเรเซกับอ้นตะตุ
Ei perseessä.
Katsoppa niitä huulia.
Ei näe sun naama.
Sillä toisessa on pieni semmonen
Näin tissi.
Virhe. Tissi näkyy.
Ei näe sun naama.
Naiset.
Vielä.
Mut hyvin pientä, hei.
Mitä?
ดู ดู
Siis noissa huulissa on hyvin pieni.
Niin, mutta kun mä näen sen itse sen, että se on niin kuin
se on Mutta että
กาสิ
kyllä se niin tunnistettavissa on tästä kuvasta, että jumalauta, mun mielestä on helkkari hyvää jälkeä.
โอ้มันสิ สั่ง โอเค Kiitos.
Katsotaan seuraava.
ก็ อ้าง
On se kyllä todella hyvä kuva, mitä se on tehty.
สมาคม
On se.
On. Mutta mä näen, että siellä on pieni semmonen vino juttu, semmonen, minkä mä tiedän itse.
รักการ สักนะ เขา ชอบการสักแต่ ข่อยก็ยังชอบเลย
Mutta kyllä se on kyllä helvetin hyvin piirretty tuosta kuvista.
ราตรีสวัสดิ์เด้อจ้าไปนอนแล้วข่อยบ่ไหวแล้วเพราะหยัง
Ihan oikeasti kyllä ei siinä.
ข่อยเซา หน้าแล้วข่อยก็มากินข้าวกินอิหยังแล้วบัดนี้
Niin, mutta kun mä näen se itse, mä tiedän
ข่อยรู้ ว่ายา
Niin, se on, niin.
sen. Niin
นี่ มันแรงแหมเข็มที่สองมันแรงแหมข่อยรู้แล้วมันแรงแหมเข็ม
sitä ei muut näe. Sehän siinä on.
แรกอะเจ็บแขนนิดๆแต่ว่า
Et siinä on niinku semmonen pieni.
ข้างนี้ข่อยนี่ข่อยรู้ว่ามันเจ็บผิด ปกติอยู่
Niin, ja se ei mua häiritse.
ข่อยสิไปพักผ่อนก่อนเด้อจ้ากินยาแก้
Siis silleen, mut mä tiedän sen.
ปวดแล้วสิไปพักผ่อนนะราตรีสวัสดิ์เด้อจ้า
Onko se tuo